อ่ะ มาดูคำสั่ง Logic Open Buy Setting กับ Logic Close Buy Setting กันครับ Logic Open Buy Setting ก็คือเปิดซื้อนะครับ คุณจะเปิดซื้อด้วย Logic อะไร คุณก็เลือกตรงนี้ นะฮะวันนี้เราจะพูดถึง Stochastic นะฮะถ้าคุณชอบ Stochastic นะครับ ให้คุณเลือก Stochastic นะครับ ก็ time frame นะครับ ก็เลือกได้นะครับ เขาจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ช่องให้คุณทั้งกรอกทั้งเลือกนะครับ เริ่มต้นจาก time frame นะครับในที่นี้นะครับ มีตั้งแต่ 1 นาทีจนถึงเดือน นะครับ ผมก็เลือก D1 นะครับ ก็คือ day นะครับ โอเค อันนี้เขาก็ถาม %K %D slowing นะครับ ก็ตั้งไปนะครับ ก็ อ่ะผมตั้ง 533 นะครับ price fill นะครับ ถ้า default เขา ปกติเนี่ยก็จะเป็น low high นะครับ ก็แต่โค้ดคุณก็เลือกได้ ก็ลองเลือกดูนะครับ นะครับโหมดนะครับโหมดเนี่ย นะ โหมดเนี่ย เขาจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับ อันแรกเลยก็คือ cross up the main and signal line นะครับ ก็คือ main ตัด signal นะครับเขาก็จะเปิดซื้อให้คุณนะครับ นี่คือกรณี cross up cross down นะครับ cross down ก็คือตัดลงนะครับ ตัด signal ลงเขาก็จะซื้อให้คุณนะครับ อันนี้คำสั่งเปิดซื้ออย่างเดียวนะฮะ ซื้ออย่างเดียวนะครับ อ่ะ เราเลือก cross up นะครับ ทีนี้ overbought level oversold level อันนี้นะครับ ถ้าคุณจะใช้ overbought level กับ oversold level ควบคู่ด้วยคุณต้องใส่ค่านะครับ ในที่นี้นะครับ Sto เขามี0เขามี0ถึง100เนาะนะครับ ผมใส่ 80 20 นะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด level ถ้าคุณจะใช้นะครับ กด on กด on หมายความว่ายังไงนะฮะ นะครับ ถ้าคุณตั้งแบบนี้นะครับ ก็คือกด on เนี่ย นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่เราตั้ง cross up มาแล้วเห็นไหมฮะ cross up พอกด on เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเขานะครับต่ำกว่า oversold level เขาก็จะทำการซื้อให้ นะครับเขาจะดู main line นะครับ ถ้าน้อยกว่า นะครับ น้อยกว่า oversold level เขาก็จะทำการซื้อให้ พร้อมกับตัดกันด้วย ตัดขึ้นด้วย นะครับ เพราะเรา cross up ตรงนี้ นะครับ มันจะมีแค่นี้ on off ถ้า on นะครับ แต่ถ้าเป็น cross down นะครับ ถ้าเป็น cross down เนี่ย นะครับเขาก็จะทำการถ้าคุณเปิด 80 20 นะ ถ้า cross down มันจะไปอยู่ฝั่งนี้ครับ overbought level นะครับ ก็คือตัด overbought level ลงมาอย่างเงี้ยเขาซื้อให้คุณนะครับที่ overbought level นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ก็คือตัดกันแล้วอยู่เหนือเส้น overbought level ด้วย นี่กรณีถ้าคุณเปิดโหมดนี้ on นะฮะ เนี่ยคือฝั่งซื้อ อ่ะทีนี้นะครับ Stochastic นะอ่ะผม on 80 20 นะ แล้วผม cross up นะครับ ก็จะมาซื้อตรงนี้ นะ อ่ะผมก็เลือก Sto ทีนี้ถ้าคุณอยากปิดด้วย Sto นะครับ คุณก็มาที่ Logic Close Buy Setting นะครับ หลักการก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือ มี 9 ช่องให้คุณต้องเลือกนะฮะ Day 1 นะครับอ่ะ ใส่ค่าเปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D slowing นะครับ low high อ่ะถ้าคุณจะปิดนะครับ cross down ถ้าปิดด้วย cross down นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็คือเส้นเขาตัดลงเขาก็จะปิดให้คุณ ตัดเส้นเปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงมาเขาก็จะปิดให้คุณนะครับ หรือ main line ตัด signal line ลงมานะครับเขาจะปิดให้คุณ ถ้า cross up นะครับ ก็คือตัดขึ้นนะครับ เขาก็จะปิดให้คุณ นะครับ อันนี้ตรงตัว อ่ะผม cross down แล้วกัน ทีนี้ overbought oversold level ถ้าคุณอยากใช้ร่วมด้วยก็ใส่ได้นะครับ 80 20 on นะครับ ก็คือเขาก็จะไปปิดถ้าตั้งแบบนี้นะครับ cross down แล้ว on เนี่ยเขาก็จะไปปิดข้างบนให้คุณนะครับ ก็คือต้องอยู่เหนือ 20 ด้วย พร้อมกับตัดเส้นลงมาด้วย เขาถึงจะทำการซื้อให้คุณไอ้ทำการปิดหน้าซื้อให้คุณก็คือขายนะฮะ cross up นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมต่ำกว่า oversold level แล้วก็ตัดขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดให้คุณ นะครับนี่ก็คือในส่วนของ Sto นะครับ อ่ะเราก็ตั้งนะครับ Sto ปิดด้วย Sto นี่ติ๊กนะครับ ก็ทีนี้เขาก็จะขึ้นแล้วนะครับ ทั้ง Logic Open Buy Setting กับ Logic Close Buy Setting ก็คือ Sto ทั้งฝั่งเปิดและฝั่งปิด